กกต.มีมติเป็นเอกฉันท์ครับส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยในกรณีของพรรคก้าวไกลว่าจะต้องยุบพรรคหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าผลพวงของการยุบพรรคเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของกรรมการบริหารพรรคทั้งชุดจะต้องโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปด้วยโดยกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ล่าสุดของทางพรรคก้าวไกลเนี่ยประกอบไปด้วย8ท่านครับซึ่งทั้ง8ท่านนี้เนี่ยก็จะต้องโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปด้วยหากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยให้พรรคก้าวไกลจะต้องยุบ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคที่เข้าข่ายน่าจะโดนยุบพรรคนะครับมีอยู่2พรรคด้วยกันนั่นก็คือพรรคภูมิใจไทยในกรณีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยไปเป็นที่เรียบร้อยว่าขาดคุณสมบัติในการดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรี โดยก็มีความเชื่อมโยงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาคต่างๆก็อาจจะเข้าข่ายในการยุบพรรคได้แต่ว่ากกต.ยังไม่ได้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญครับเอาเรื่องของพรรคก้าวไกลก่อนซึ่งถ้าไปดูนะครับก็พรรคก้าวไกลเนี่ยถูกศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยชี้ขาดออกมานะครับว่าการใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยเป็นหนึ่งในการรณรงค์หาเสียงแคมเปญการเลือกตั้งครั้งล่าสุดในปี 2566 เนี่ยเข้าข่ายของการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หลังจากนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์ทางการเมืองครับว่าตกลงแล้วอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแล้วพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะอยู่ในสถานะใดนะก็ตุ้มๆต่อมๆตามกันมาพอพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะมาแรงแซงทางโค้งก็คือไปก่อนแล้วอันดับหนึ่ง โดยหลังจากนี้ครับทางกกต.ก็จะส่งเรื่องให้ศาล ศาลก็จะมีการวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีการยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่